ให้ชมพระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้นะครับ มีการบันทึกโดยกล้องกำลังขยายที่มีคุณภาพสูงนะครับ
Accurate
คือประมาณ สองพันห้าร้อย
emotion.
เอ็กซ์ นะฮะ
Dog will see anxiety.
ซึ่งจะฉายเห็นนะครับว่าเนื้อหามวลสารของพระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้นั้น มีอะไรที่ถูกซ่อนอยู่นะฮะ เนี่ย องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเพื่อนๆครับลองสังเกตนะที่ซุ้มครอบแก้วนะฮะ เป็นแบบหวายผ่าซีกอย่างชัดเจนนะครับ พอเราใช้กล้องกำลังขยายสูงเนี่ยสาดส่องลงไปแล้วเนี่ยจะพบว่า หากว่าซุ้มครอบแก้วมีความสูงกว่านะครับ เราก็จะเห็นอย่างชัดเจนนะฮะ พยายามที่จะเลื่อนให้เห็นนะครับว่าเนื้อหามวลสารนั้นเป็นอย่างไร ดูแบบไวๆนะครับเพื่อนๆครับ ใครเข้ามารับชมแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ นี่ ดูแบบไวๆหน่อยนะฮะ เนี่ย ให้เห็นถึงความงดงามนะครับที่เกิดขึ้น อย่างเงี้ยจะเห็นแล้วนะครับ เนื้อหามวลสาร บริเวณขอบ มีขอบด้านข้างนะครับงดงามนะครับ ยังไม่ได้เจาะให้เห็นข้างในลึกๆนะฮะ แต่หากว่าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับว่าพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย เนื้อหามวลสารนั้นก็จะเยอะเป็นพิเศษนะครับ หลายองค์ที่ผมได้มีการนำมาเผยแพร่เนี่ยก็จะพบว่า เห็นถึงความงดงามที่ตะลึงฮะดูต่อนะครับ สวยงามจริงๆอ่ะ